สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mikzfury และวันนี้นะครับเราก็มีกันในเกม Roblox กันอีกแล้วครับผม และวันนี้นะครับเราก็มีกันใน map ที่มีชื่อว่า Restaurant Tycoon สอง นั่นเองเนาะ วันนี้เราก็จะมาสร้างร้านอาหารเป็นของตัวเองกัน นี่วันนี้เราอุตส่าห์ใส่ชุดฉลามมาเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า นี่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เขาก็จะให้เรานะ เลือกตั้งร้านอาหารของเรา โอเค ร้านอาหารของเราเนาะเราก็จะ create ขึ้นมาเลย นี่นะเราก็เอา ไอ ดี น้องมาใช้เนาะ โอเค เราก็จะตั้งชื่อร้านเป็น เอ่อ mikzfury Restaurant ก็แล้วกัน โอเค อืม อันนี้ก็สามารถเลือกให้คนอื่นมาสร้างบ้านกับเราได้เนาะ โอเคไม่เอา โอ้ เราสามารถเลือกดีไซน์ร้านได้ด้วยอ่ะ มีแบบ modern มีแบบ สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์จีน สไตล์กระจกอะไรอย่างนี้เนาะ เฮ้ย งั้นเอาสไตล์กระจกก็แล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย เขาให้เราเลือก แบบอาหารงั้นเหรอ โอ้ มีอาหารให้เลือกหลายประเทศเลยนะเนี่ย นี่เราจะเอานี่ Japan วันที่หนึ่ง นี่มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ พวกเราต้องการ เออ สองที่นั่งอะครับ อ๋อ เชิญเลยครับ นี่ โต๊ะของเรามีสองที่นั่ง เออ รับอะไรดีครับ พวกเรา เออ ขอรับเป็นราเมงสองที่ครับ ได้เลยครับ โอ้ สวัสดีครับคุณลูกค้า โอ้ สวัสดี เออ ฉันต้องการสองที่นะได้เลยครับ ตอนนี้เรารับออเดอร์มาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นราเมง อุ้ย โต๊ะนั้นก็ราเมงเนาะ เอาราเมงใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ก็จะ ทั้งสองโต๊ะนี้นะทุกคนเขาก็สั่งราเมงเหมือนกันหมดเลย ป่าเรามาทำราเมงกันดีกว่าเนาะ โดยการกด E แล้วก็มาตรงเตาเนาะ แล้วก็อะไรเนี่ยทำการคลิก อ๋อ ในการหั่นหมู ว้าว นี่คือราเมง ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยอะดูดิ นี่มาเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคนะทุกคน ใครอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไปจำว่ามันไม่ควร เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ เฮ้ยเฮ้ยทำไงเนี่ย โดยการ เออทำอะไรเนี่ย ปี๊บ ลูกค้าของเราจะกินยังไงกันล่ะเนี่ย โอเค ราเมงของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเอาไปเสิร์ฟกันดีกว่า โอ้น่ากินสุดๆไปเลยอ่ะ ว้าว อืมอร่อยใช่ไหมครับใช่แล้วล่ะ นี่มาแล้วครับโอ้ขอบใจมากนะหนูแต่เมื่อกี้หนูรู้ไหมหนูร้องเพลงได้เพี้ยนมากเลยนะ กินหมดแล้วเหรอครับใช่แล้วนี่เราก็ทำการเก็บจานเนาะทุกคน เออราเมงของเราสองถ้วยสิบหกบาทสิบหกบาทหารสองโอ้โห ถ้วยละแปดบาทเป็นลมแป๊บ เออขอที่นั่งสองที่ค่ะได้เลยครับเชิญเลยครับว้าวดูสิแก ร้านเนี้ย เจ้าของร้านอย่างหล่อเลยอะแก เออใช่ เออขอราเมงค่ะได้เลยครับ เราก็มาทำการหั่นหมูแล้วก็กดตัวดีนะทุกคนแล้วก็ตั้งหม้อ โอเคเรียบร้อยแล้ว หืมอร่อยมากเลยนะแก ใช่หน้าตาดีดีแถมทำอาหารอร่อยอีกแก โอ้โหอยากได้มาเป็นแฟนจังเลยแต่เสียดายนะร้านของเขาอ่ะดูไม่มีอะไรเลยอ่ะใช่แกฉันอยากให้เขาอ่ะบูรณะร้านขึ้นมาใหม่นะใช่ใช่ใช่โอ้โหดูสิบรรยากาศร้านอ่ะลูกค้าแบบ ไม่น่าเข้าเลยนะเนี่ยดูร้านดูโล่งไปนะ ใช่แล้วแกเราบอกเขากันดีกว่าไหมเออบอกเถอะอือหือแฟนของฉันฉันต้องบอกอยู่แล้วล่ะแฟนฉันต่างหากอย่ะแฟนของฉันเออแฟนแกก็แฟนแก เก็บจานค่ะ ครับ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  เออทั้งหมดสิบหกบาทนะครับ เออนี่ค่ะเออ พวกเราสองคนขอแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับเออพอดีอะอยากให้คุณอะเออช่วยแต่งร้านให้มันดูดีขึ้นหน่อยได้ไหมคะพอดีแบบร้านคุณดูโล่งเหมือนไม่มีอะไรเลยอะค่ะอ๋อได้เลยครับ พวกเราไปก่อนนะคะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เออร้านของเรามันโล่งจริงไหมเนี่ยโอ้โหโล่งจริงแฮะสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีครับขอเออโต๊ะสองที่นะคะได้เลยครับเชิญเลยครับผม เมนูของเรามันจะมีแค่ราเมงจริงเหรอเนี่ย ดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย เมนูดูตรงไหนเนี่ย นี่ไงฟู้ด นี่ เราลองไป unlock อันอื่นก่อนก็แล้วกันเอาเป็นเมนูแบบไทยๆเนาะ โอเค unlock เลย เออพวกเราขอราเมงค่ะอืมราเมงนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห วันๆจะกินแต่ราเมงนี่ไงเนี่ยอุ๊ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมขอผัดไทยนะครับผมขอราเมงนะครับ โห ผัดไทยกับราเมงอุ้ยมีผัดไทยด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดสุดยอดไหนเราลองไปทำผัดไทยกันดีกว่าโอ้ผัดไทยทำง่ายไหมเนี่ยเริ่มจากการ สับหมูแล้วก็สับแครอทเหรอ แล้วก็ นำไปทอดบนกระทะนะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้ยตื่นเต้นเอ้ยตื่นเต้นเอ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นอยากเห็นผัดไทยเอออยากเห็นผัดไทยฝีมือของคนไทย
Oh my God! What is that?
เดี๋ยวนะ นั่นน่ะเหรอผัดไทย อืม ทำไมมันเหมือนราเมง นี่คือผัดไทยงั้นเหรอ มันแตกต่างยังไงกับราเมงล่ะเนี่ย อุ๊ย วันที่หนึ่งผ่านแล้ว ว้าว เย้ วู้ฮู้ โอ้ เราสามารถเลือกเมนูได้หนึ่งเมนูงั้นเหรอ เอาอะไรดีอะมีซูชิ มีผัดไทยแต่เป็นของเด็กเนาะ แล้วก็เป็นต้มยำกุ้ง เอาอะไรดี ต้มยำกุ้งนี่แหละ เอกลักษณ์ของไทย แน่ๆต้มยำกุ้งมาแล้วครับ เออ พวกเราขอโต๊ะสองโต๊ะครับ เอ้ย โต๊ะสองที่ครับ ได้เลยนี่นั่งโต๊ะใหม่ไปเลยครับคุณลูกค้า โอ้โห มองไปทางซ้ายทางขวา ราคาเท่ากันทุกถ้วยเลยเหรอเนี่ย ผมขอต้มยำกุ้งครับ ได้ข่าวว่าที่นี่เขามีต้มยำกุ้งมาใหม่ ใช่แล้วครับ เอาต้มยำกุ้งนะครับ ไหนลองไปทำต้มยำกุ้งกันดีกว่านะทุกคน ว่ามันจะทำยากหรือไม่ โดยการหยิบแครอทขึ้นมาแล้วก็หั่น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 แล้วก็กดตัวดี แล้วก็เอาไป ปรุงบนหม้อนะทุกคน แล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็ ใส่ซอส ใส่คนอร์ ใส่เครื่องปรุงรสใส่ลงไปให้หมดเลย เย้ ว้าว มันก็ไม่ต่างจากผัดไทยเลย แค่เอาเส้นออกและใส่น้ำแทน ทุกคนคืออาหารไทยของเกมนี้คือมันจะเหมือนกันหมดเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดมาก นี่เลยครับ เออ อร่อยมาก แต่รสชาติเหมือนราเมงมากเลยนะครับ เออใช่ รสชาติเหมือนราเมงมากเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย part สองเราจะมาแต่งร้านกันนะ ถ้าชอบวิดีโอของผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะครับ เวลาที่ช่องของเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ทุกคนจะได้ดูคลิปก่อนใครเป็นคนแรกยังไงล่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า